กราบเรียนท่านครูคณะอาจารย์และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เราทั้งสามเป็นตัวแทนจากโรงเรียนท่าไหม่พูลสวัสดิ์รานุกูลอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ซินเจ้าดิฉันเด็กหญิงสุภรดาบัวมาศน้ำค่ะ
หนีห่าว ดิฉันเด็กหญิงรัตนาพรนกชาติ ฟ้าค่ะ
Selamat datang และดิฉันเด็กหญิงจุฑารัตน์ซื่อตรงเต้ยค่ะ
วันนี้เราทั้งสามจะมานำเสนอการแสดงทางวิทยาศาสตร์
Science Show ท่านผู้ชมคะ
Science Show
ท่านผู้ชมเคยสงสัยบ้างไหมคะ ว่าการเกิดปฏิกิริยาในครัวเรือนมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
และการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร น้ำว่าเราไปหาคำตอบจากการทดลองแรกของเราเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมหลายท่านก็คงอยากจะชมการแสดงของโรงเรียนท่าไหม่พูลสวัสดิ์รานุกูลกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับการแสดงแรกในวันนี้เป็นการแสดงของน้องฟ้านั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม การแสดงแรกเป็นการแสดงของฟ้าเองนะคะ ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมพร้อมที่จะรับชมการแสดงแรกของฟ้ากันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว พี่เตยคะขออุปกรณ์ชิ้นแรกด้วยค่ะ
สักครู่นะคะน้องฟ้า
พี่น้ำขอทำหน้าที่ตรงนี้แทนพี่เตยเองนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมคะอุปกรณ์ชิ้นนี้เราได้ทำการดัดแปลงมาเป็นพิเศษเพื่อการทดลองนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
และท่านผู้ชมคะในอุปกรณ์เราได้ใส่สารโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิมลงไปนั่นเองค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ฟ้ามีสารอยู่หนึ่งชนิดค่ะ สารนี้ก็ประกอบไปด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ น้ำยาล้างจาน และสีผสมอาหาร ฟ้าจะเทลงไปในอุปกรณ์ ท่านผู้ชมจับตาดูดีๆเลยนะคะ
ท่านผู้ชมก็อย่าดูเพลินกันนะ
ต้องคิดตามกันไปด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเรามานับ
ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเรามานะ
1 2 3 ใส่เลยค่ะ
1 2 3 ใส่เลยค่ะน้องฟ้าใส่ค่ะน้องฟ้าใส่ลงไปแล้ว โอ้โห ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมสังเกตกันหรือเปล่าว่ามีฟองพุ่งขึ้นมาจากอุปกรณ์อย่างมากมายเลยค่ะ
ท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าฟองที่พุ่งขึ้นมาอย่างมากมายนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าท่านผู้ชมสงสัยแล้ว ฟ้าจะอธิบายให้ฟังเองค่ะ ฟ้าใช้หลักการทำปฏิกิริยาเคมีระหว่างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิม จะได้สารที่มีชื่อว่าแมงกานีสโฟร์ออกไซด์ซึ่งแมงกานีสโฟร์ออกไซด์จะทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นน้ำและแก๊สออกซิเจนนั่นเองล่ะค่ะ
และท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนั้น มันสามารถเกิดขึ้นได้กับพืชและสัตว์ได้หรือไม่ และเกิดขึ้น ได้อย่างไร น้ำว่าเราไปไขข้อสงสัยนี้ด้วยการทดลองต่อไปเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม ฟ้าจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับพืชและสัตว์นั่นก็คือ ถั่วงอกและตับสด พี่เตยคะขออุปกรณ์ทั้งสองชิ้นด้วยค่ะ
สักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ อุปกรณ์มาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะอุปกรณ์ทางด้านซ้ายมือเราได้ใส่น้ำถั่วงอก ซึ่งสกัดมาจากถั่วงอก ส่วนอุปกรณ์ทางด้านขวามือ เราได้ใส่น้ำตับสด ซึ่งสกัดมาจากตับสดนั่นเองค่ะ
ท่านผู้ชมคะฟ้ามีสารอยู่2ชนิดค่ะ แต่สารสองชนิดนี้เป็นสารชนิดเดียวกันเลยนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์น้ำยาล้างจานและสีผสมอาหาร ฟ้าจะเทลงไปในอุปกรณ์ทั้งสองชิ้น ท่านผู้ชมอย่าลืมจับตาดูดีๆเลยนะคะ
ท่านผู้ชมก็อย่าดูเพลินนะคะ
ต้องคิดตามกันไปด้วยนะคะ
ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเรามานับ 1 2 3 ใส่เลยค่ะ ฟังใส่ไปแล้วนะคะ โอ้โห เห็นไหมคะท่านผู้ชมว่าอุปกรณ์ทั้งสองชิ้นมีฟองขึ้นมาด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมคะตับสดของฟ้ามีฟองขึ้นมาอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ต่างจากใครบางคนนะคะที่ไม่เห็นมีฟองขึ้นมาเลย
แหมน้องฟ้าคะของดีก็ต้องคอยกันหน่อยสิคะจะดูขวดเร็วอย่างฟ้าได้ยังไงอันตรายอันตราย
ไม่เห็นจะอันตรายเลย ไม่เห็นเลยของฟ้าดีกว่าอยู่แล้ว
ของพี่ดีกว่าเห็นไหมเนี่ยฟองขึ้นแล้วอ่ะของพี่ของ
หยุดค่ะจะทะเลาะกันทำไมคะ ทั้งสองชิ้นก็ดีเหมือนกันแหละค่ะ ว่าแต่น้องฟ้าและน้องเตยสงสัยหรือเปล่าคะว่าฟองที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
สงสัยสิคะพี่น้ำ
ถ้าน้องฟ้าและน้องเตยสงสัยแล้ว แล้วท่านผู้ชมนะคะ สงสัยหรือเปล่า ถ้าสงสัยน้ำจะเป็นคนอธิบายให้ฟังเองค่ะ เนื่องจากที่มีฟองพุ่งขึ้นมาอย่างมากมายนั้นก็เป็นเพราะว่าในอุปกรณ์ที่เราใส่น้ำตับสดลงไปนั้นที่มีฟองพุ่งขึ้นมาอย่างมากมาย นั่นก็เป็นเพราะว่าเราใช้เอนไซม์แคตาเลสจากสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือเอนไซม์จากตับสดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นน้ำและแก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะ และท่านผู้ชมคะในอุปกรณ์ที่เราใส่น้ำถั่วงอกลงไปนั้น เนื่องจากที่มีฟองพุ่งขึ้นมาอย่างมากมายก็เป็นเพราะว่า เราใช้เอนไซม์แคตาเลสจากพืชนั่นก็คือเอนไซม์จากถั่วงอกเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นน้ำและแก๊สออกซิเจนเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้น้องเตยและน้องฟ้าหายสงสัยกันหรือยังคะ
เตยหายสงสัยแล้วค่ะพี่น้ำ
แต่ฟ้ายังมีเรื่องสงสัยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ฟ้าสงสัยว่าฟองที่พุ่งขึ้นมาอย่างมากมายนั้น เป็นแก๊สออกซิเจนจริงหรือไม่
สำหรับเรื่องนี้นะคะน้องฟ้าพี่น้ำสามารถให้คำตอบได้ค่ะ แก๊สออกซิเจนมีคุณสมบัติที่สามารถช่วยทำให้ไฟติดได้ค่ะ
และท่านผู้ชมคะ เราจะใช้ธูปในการ พิสูจน์ว่าฟองที่พุ่งขึ้นมานี้มีแก๊สออกซิเจนจริงหรือไม่
เพราะวิทยาศาสตร์
มีคำตอบค่ะพี่น้ำ
ท่านผู้ชมพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามานับพร้อมๆกันนะคะ
หนึ่ง สองท่านผู้ชมก็อย่าลืมคิดตามกันไปด้วยนะคะ
สอง สาม
สามจุ่มเลยค่ะ
โอ้โห ท่านผู้ชมดูสิคะ มีเปลวไฟติดขึ้นมาจริงๆด้วยล่ะค่ะท่านผู้ชม งั้นก็แสดงว่าฟองที่พุ่งมาอย่างมากมายนั้นเป็นแก๊สออกซิเจนจริงๆ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะน้องฟ้า
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับการทดลองของเรา แต่การทดลองของเรายังมีประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ
ค่ะและสำหรับการทดลองของเราที่เรานำมาทดลองในวันนี้ มีประโยชน์ที่พบในชีวิตประจำวันดังนี้ค่ะ เอนไซม์คาตาเลสจากตับสดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ซึ่งได้จากกระบวนการเมตาบอลิซึมภายในเซลล์ได้เป็นน้ำและแก๊สออกซิเจนค่ะ และท่านผู้ชมคะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เป็นสารที่อันตรายถ้ามีอยู่ในเซลล์มากก็จะเป็นอันตรายต่อเซลล์ได้ค่ะ
2. การใช้เอนไซม์ปาเปนจากมะละกอในการต้มเนื้อให้เปื่อยยุ่ยง่ายค่ะ
3 เราใช้เอนไซม์โบมิเลนจากสับปะรดช่วยให้เนื้อของบาร์บีคิวยุ่ยง่ายค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะน้องฟ้า สับปะรดนี่มันคืออะไรเหรอคะ
ก็สับปะรดไงล่ะคะ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับการทดลองของเราทั้งสนุกตื่นเต้นและได้ความรู้กันไปเลยใช่ไหมล่ะคะท่านผู้ชม แต่การทดลองของเราก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมการทดลองต่อไปท่านผู้ชมเคยสงสัยกันบ้างไหมนะว่าพลังงานที่เกิดจากถ่านไฟฉายและแบตเตอรี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าท่านผู้ชมสงสัยแล้ว เราไปไขข้อสงสัยด้วยการทดลองของ พี่เตยได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชมการแสดงต่อไปเป็นการแสดงของเตยเองนะคะท่านผู้ชมคะเตยมีป้ายไฟอยู่หนึ่งป้ายแต่ มันไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะคะเพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันไหลไม่ครบวงจรซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่ได้ใครจะขึ้นมาช่วยเตยได้บ้างคะเนี่ย
เราขออาสาสมัครหนึ่งท่านขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะหนึ่งท่านเท่านั้นค่ะ
ถ้าไม่ขึ้นมาจะลงไปโชว์ตัวเลยนะคะ
เชิญทางด้านน้องฟ้าเลยนะคะ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวค่ะเอาใหม่ค่ะท่านผู้ชมยังไม่ได้ยินชื่อเลยค่ะ
เด็กชายณภัทร จอมใจหาค่ะ
ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรคะ
เบเบค่ะ
น้องเบเบใช่ไหมคะค่ะเชิญน้องเบเบทางด้านพี่เตยได้เลยนะคะ
อย่างนี้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะน้ำมีของเหลวชนิดหนึ่ง ที่จะสามารถทำให้ปลายไฟของเตยติดได้ด้วยล่ะค่ะ
ฮะ มันจะจริงเหรอคะท่านผู้ชม ที่ของเหลวชนิดนี้ที่พี่น้ำเตรียมมา มันจะสามารถทำให้ป้ายไฟของพี่เตยติดได้ทำได้หรือไม่ได้เราก็ต้องมาพิสูจน์กันนะคะ
น้องบีเบพร้อมหรือยังคะ ถ้าเรานับ 1 2 3ให้หยอดสายป้ายไฟลงในของเหลวเลยนะคะ รับรองได้ค่ะว่าไม่เป็นอันตรายอะไร ถ้าพร้อมแล้วเรามานับ 1
2 เดี๋ยวค่ะน้องเบเบ้
อ้าวพี่น้ำพี่เตยคะถ้ามันไม่อันตรายแล้วเราจะหนีน้องเบเบกันทำไมล่ะคะเนี่ย
เราก็แค่แกล้งน้องเบเบเล่นๆนะคะ ความจริงมันไม่ได้อันตรายอะไรหรอกค่ะ น้องเบเบพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ ท่านผู้ชมคะพร้อมกันหรือยัง พี่น้ำและน้องฟ้าพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว จุ่มเลยค่ะ
โอ้โห ท่านผู้ชมดูสิคะน้องเบเบสามารถทำให้ป้ายไฟของพี่เตยติดได้จริงๆด้วยค่ะท่านผู้ชม
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเบเบอีกนะคะ
แต่ในเมื่อที่น้องเบเบขึ้นมาร่วมสนุกกับเราแล้วแค่นี้มันยังน้อยไปค่ะ เราจะให้น้องเบเบร่วมสนุกกับเราอีกหนึ่งรอบ โดยการให้แข่งขันกับน้องเตยนะคะ น้องฟ้าคะขออุปกรณ์ให้ผู้ร่วมแข่งขันของเราด้วยค่ะ
มาแล้วนะคะ อุปกรณ์มาแล้วนะคะ สักครู่นะคะ นี่ค่ะอุปกรณ์
น้องเบเบและน้องเตยคะเชิญเลือกบีกเกอร์ได้เลยค่ะ
จบแล้วค่ะเตยจอไปเกิร์หมายเลข2แล้วนะคะ
ถ้าน้องเตยเลือกหมายเลขที่2น้องเบเบต้องเลือกหมายเลขที่1นะคะ ว่าแต่น้องเบเบพร้อมหรือยังคะถ้าน้องเบเบและท่านผู้ชมพร้อมแล้วน้องฟ้าคะเชิญจัดการได้เลยค่ะ
รอสักครู่นะคะ ท่านผู้ชมคะ ฟ้ามีวิทยุอยู่หนึ่งเครื่องค่ะ แต่มันไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะสิคะ เพราะไฟฟ้ามันไหลไม่ครบวงจร แต่วันนี้ฟ้าจะให้น้องเบเบซ่อมวิทยุของฟ้าให้ โดยการนำสายไฟของวิทยุจุ่มลงไปในบีเกอร์ของน้องเบเบหมายเลขที่1นะคะ น้องเบเบพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว จุ่มเลยนะคะ
จุ่มค่ะจุ่มจุ่มติดสิติดติดไหมคะติดไหม
โอ้โห น่าเสียดายจังเลยค่ะที่น้องเบเบไม่สามารถทำให้วิทยุของน้องฟ้าติดได้
ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมสังเกตกันหรือเปล่าว่าของเหลวที่น้องเบเบเลือกไม่สามารถทำให้วิทยุเทปของฟ้าติดได้นะคะ
ว่าแต่น้องเตยพร้อมหรือยังคะ
เตยพร้อมตั้งแต่เกิดแล้วค่ะพี่น้ำ
ถ้าน้องเตยพร้อมตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ น้องฟ้าคะเชิญจัดการได้เลยค่ะ
จุ่มลงไปเลยนะคะพี่เตย
เตยจะจุ่มแล้วนะคะเตยจะจุ่มแล้วนะเตยจุ่มแล้วค่ะ
จุ่มเลยค่ะจุ่มเลย
แล้วฟูฟูวันสอสร้างจอห่วงไก่ใส่ใจคุณภาพ
ท่านผู้ชมสังเกตกันหรือเปล่าว่าของเหลวที่เตยเลือกสามารถทำให้วิทยุเทปของฟ้าติดได้นะคะ
ขอเสียงปรบ มือให้กับน้องเตยด้วยนะคะ และสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ เดี๋ยวค่ะ ในหน้าที่นี้เราก็ต้องขอขอบคุณน้องแบเบเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับเรา ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเบเบอีกครั้งหนึ่งค่ะ คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมของเหลวของน้ำและของน้องเตย จึงสามารถทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ และทำไมของเหลวของน้องเบเบจึงไม่สามารถทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ เราจะอธิบายให้ฟังเองค่ะ
ท่านผู้ชมคะเราใช้หลักการของสารละลายอิเล็กโทรไลต์ซึ่งสารละลายอิเล็กโทรไลต์จะสามารถยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ และอีกหลักการหนึ่งเราใช้หลักการของสารละลายนอนอิเล็กโทรไลต์ซึ่งสารละลายนอนอิเล็กโทรไลต์จะไม่สามารถยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นั่นเองล่ะค่ะ
และท่านผู้ชมคะจากการทดลองของเราที่ของเหลวของพี่น้ำและของเตยที่ทำให้ป้ายไฟและวิทยุเทปติดได้นั้นนั่นก็คือสารละลายน้ำเกลือ หรือสารละลายโซเดียมคลอไรด์ซึ่งสารละลายโซเดียมคลอไรด์เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ส่วนของเหลวของน้องเบเบที่ไม่สามารถทำให้วิทยุเทปติดได้นั้นนั่นก็คือสารละลายน้ำตาล ซึ่งสารละลายน้ำตาลเป็นสารละลายนอนอิเล็กโทรไลต์นั่นเองค่ะ
ท่านผู้ชมคะและหลังจากการทดลองของเรานะคะ สารละลายอิเล็กโทรไลต์จะสามารถยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านขั้วโลหะทั้งสอง จึงทำให้มีไฟฟ้าไหลครบวงจร และทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานได้นั่นเองล่ะค่ะ
ท่านผู้ชมคะการแสดงของโรงเรียนท่าใหม่พูลสวัสดิ์รานุกูลก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ต่อไปเป็นการแสดงของ น้องฟ้านั่นเองค่ะ อ้าวน้องฟ้าคะเอามะนาวมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะนะคะเนี่ย
ก็บ้านฟ้านะสิคะ ไม่มีทั้งไฟฟ้า ไม่มีก็ถ่านไฟฉาย ไฟฟ้าก็เข้าไม่ถึงแต่บ้าน
กันดารมากเลยนะคะเนี่ยน้องฟ้า
มากๆ
แต่ว่าสิคะฟ้ายังกันดารอยู่ แต่บ้านฟ้ามีมะนาว
เบิกบานเลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะเบิกบานแปลว่าอะไรล่ะคะ
ใช่ค่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูสิคะ ก็เยอะแยะมากมายไงล่ะคะ
อ๋อ
ท่านผู้ชมคะ แต่วันนี้ฟ้าจะนำมะนาวมาผลิตกระแสไฟฟ้า ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่า มะนาวของฟ้าจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้จริงหรือเปล่า
ฮะ มันจะเป็นไปได้เลยค่ะน้องฟ้าท่านผู้ชมที่มะนาวของน้องฟ้าจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าทำได้หรือไม่ได้เราก็ต้องมาพิสูจน์กัน
ท่านผู้ชมคะ ฟ้ามีนาฬิกาข้อมืออยู่หนึ่งเรือนค่ะ แต่มันไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะสิคะ เพราะว่ามันไม่มีถ่าน ดูสิคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ อย่างที่ฟ้าบอกไปว่าฟ้าจะนำมะนาวมาผลิตกระแสไฟฟ้าทำให้นาฬิกาข้อมือของฟ้ากลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม พี่น้ำพี่เตยช่วยฟ้าหน่อยนะคะ
ได ได้เลยค่ะน้องฟ้า
ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมจับตาดูดีๆเลยนะคะ ว่าถ้าน้ำเตยต่อไปแล้วนาฬิกาของฟ้ายังจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วต่อเลยค่ะ จะติดไหมคะเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมดูสิคะ นาฬิกาของฟ้า ค่อยๆเดินแล้วค่ะ เดินแล้วค่ะ เดินแล้วค่ะท่านผู้ชมดูสิคะ โอ้โหสุดยอดไปเลยอะ
ดูสิคะน้องฟ้า ไอ้ยะเลิศอ่ะ สุดยอดอ่ะ ว่าแต่มันเกิดขึ้นได้ไงคะเนี่ย
ท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะ งั้นให้น้ำสรุปให้เราฟังดีกว่า
ได้เลยค่ะน้องฟ้า ท่านผู้ชมก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าทำไมมะนาวเบิกบานของน้องฟ้า จึงสามารถผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ น้ำจะอธิบายให้ฟังเองค่ะ เนื่องจากเราใช้หลักการของเซลล์ไฟฟ้าเคมีคือ เปลี่ยนจากพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยนำขั้วโลหะสังกะสีและทองแดง จุ่มในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ขั้วไฟฟ้าทั้งสองจะทำปฏิกิริยากับสารละลายอิเล็กโทรไลต์แล้วเกิดการแตกตัวทำให้มีกระแสอิเล็กตรอนเคลื่อนที่จากขั้วสังกะสีไปยังขั้วทองแดง จึงเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ และท่านผู้ชมคะมะนาวเป็นกรดซิตริก จึงทำให้น้ำมะนาวเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์จึงสามารถผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ และสำหรับการทดลองที่เรานำมาทดลองนั้น มีประโยชน์ที่พบในชีวิตประจำวันดังนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมคะเราใช้หลักการของสารเหล่านี้นำไปผลิตเป็นถ่านไฟฉาย
และแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้เราทั้งสามต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ก่อนที่เราจะจากกันเราขอฝากข้อคิดไว้ว่า
ฮัลโหล
ทันวิทย์
จุดประกายความคิด
สู่อาเซียน
สำหรับวันนี้เราทั้งสามขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ